ครับสวัสดีครับ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับกับผมฉลาดขามช่วง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เจ้าเรศเขตสองพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องชาวไทย ทุกท่านนะครับ เชิญไปเที่ยวงานของดีเมืองโพชัยครับบุญข้าวจี่ ของดีเมืองโพชัยนะครับ ซึ่งจัดขึ้นปีนี้เป็นปีที่สามสิบ เป็นงานประเพณียิ่งใหญ่นะครับ เป็นหนึ่งในจำนวนหลายประเพณีของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับจัดขึ้นวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกครับทุกทุกวันนะมีกิจกรรมอย่างมากมาย นะครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับมีรำวงย้อนยุคคณะที่มีชื่อเสียงในในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นั้นเป็นวันที่ขบวนแห่ มาจากทุกตำบลนะครับจำนวนเก้าตำบล มีขบวนปั้นข้าวจี่ขนาดใหญ่นะครับมีพี่น้องร่วมมาแสดงไม่ต่ำกว่าพันคนนะครับมีนางรำ ฟ้อนออนซอนโพชัยนะครับแสดงถึงสัญลักษณ์ ของพี่น้องโพชัยนะครับและตอนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์กลางวันมีการแข่งขัน ดนตรีพื้นเมือง นะครับเดี่ยวพิณเดี่ยวโหวดเดี่ยวแคน นะครับและมีกีฬาพื้นเมืองด้วยนะครับและตอนกลางคืนมีการประกวดธิดาบุญข้าวจี่ นะครับลูกหลานของพี่น้องชาวโพชัยมาจากทุกตำบล ตำบลละสองคนนะครับเพื่อประกวด เป็นนางงามเป็นขวัญใจของพี่น้องชาวโพชัย ซึ่งจะสร้างความสนุกสนานนะครับกองเชียร์แต่ละหมู่บ้านและตำบลมานะครับร่วมชมร่วมเชียร์กันและวันที่ สิบหกนะครับมีการประกวด นะครับร้องเพลง จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรและกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับและกลางคืน วันที่สิบสี่กลางคืนมีมีต่ายอรไทย นะครับคือวันที่สิบหกมีเฉลิมพลมาลาคำ นะครับมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตให้พี่น้องได้ชมกัน ที่ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องนะครับที่น้องที่ฟังอยู่คลิปตัวนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับไปที่ว่าการอำเภอโพชัย เจ้าไร่นะครับการเดินทางสะดวกครับมีเส้นทางหลายเส้นทางนะครับเส้นทาง สะดวกครับ ปีนี้ผมได้ขอความร่วมมือจากกระทรวงวัฒนธรรม ให้งบประมาณส่วนหนึ่งและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งจะจัดเป็นโปรแกรมลงในลงในทำเนียบ ว่า อำเภอโพชัยมีงานประเพณีบุญข้าวจี่เป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับปีนี้ให้งบประมาณมาจำนวนหนึ่งนะครับเป็นการเริ่มต้น ในการที่ส่งเสริม งานประเพณีท้องถิ่นนะครับซึ่งมีหลายอำเภอนะครับต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งให้ความสำคัญกับประเพณีท้องถิ่นของเราและขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ร่วมมือร่วมแรงจัดการขึ้นมาเพื่อความ รักษาประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวอำเภอโพชัยของเรานะครับในฐานะผมเป็นคนอำเภอโพชัยต้องขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ
คอยรอคอยอ้าย สารโคราช คนธรรมดาครับ